คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันค่ะก็จะถึงปีใหม่แล้ว
ครับ
ปีหน้าดวงของเราจะเป็นยังไงใครจะรู้คะ
การเงินนะครับราศีไหนจะเป็นยังไงใครจะรุ่งใครจะร่วงใครจะรู้ครับ
พวกเขารู้ค่ะอาจารย์ช้างลิตาและฮ่องเต้ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โชว์พราว
ถูกต้องค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกค่ะ ที่อาจารย์ช้างของเราจะมาพูดถึงดวงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
โอ้โหตื่นเต้นจริงๆแล้ววันนี้ครับอย่างที่พี่นุ่นบอกไว้เราจะคุยกันเรื่องการเงิน
ที่สุด อ่าพูดเรื่องนี้ก็ดีเลยฮ่องเต้ เงินที่ยืมพี่ไปเมื่อไหร่น้องจะคืน
อะไร ยืม ยืมอะไรจะไปทำบุญยังทวงอีกเหรอ
อ่า
เอ อ
ถ้าอย่างนี้อาจารย์ช้างคะคำถามแรกเลยค่ะ ราศีไหนที่ให้ยืมเงินไปจะไม่ได้คืนหนี้ศูนย์
ร้อนตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยแม่มาไม่ร้อนโอ้สบาย
จริงๆจะบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการถูกโกงก็แล้วกันนะครับคือบางคนบอกว่าปกติเนี่ยมันก็เกือบจะทุกราศีเหมือนกันนะ
น่ะ
บางทีให้ยืมไปเนี่ยก็ได้คืนน้อยนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าในเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิตินะ
ค่ะ
อืม
ครับมันก็จะมีแบบตามสถิติแล้วเนี่ยในปีมะเสงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะครับ
ครับ
ราศีที่เรียกว่ามีประเด็นในเรื่องของการเงินประเภทแบบเสียไปแล้วไม่ได้คืน
อ่า
ค่ะ
หายวับไปกับตา
อืม
นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยให้ยืมเงินไปนะ ถูกด่ากลับมาที่หลังอีก
เอ้าโอ้โห
โอ้โหให้ยืมเงินยังถูกด่าด้วย
ยังมาทวงอะไรอีกเนี่ยอีเออ
อ่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องเตือนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เกิดในราศีเมษนะครับโอ
อ๋อ
นี่ไงคำตอบ้มาแล้วราศีเมษครับ
นะครับคือต้องบอกว่าไอ้คำว่าถูกโกงเนี่ยหนึ่งนะครับคนราศีเมษเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟนะ
อืม
อืม
เป็นราศีที่แบบ ตัดสินใจเร็ว
อืม
ราศีที่ฮอตและแรงที่สุดเนี่ยคือราศีเมษนะ
โอ้โหราศีที่ฮอต
อืม
ปกติก็แรงอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ใครมายืมหน้าใหญ่ใจโต
โอ้โหให้เลย
อ๋อให้
ให้ไป
ให้เลย
เลย
เลย
แรงแรง
นะครับเป็นเสียนะครับอยู่กทมด้วย
เออ
โอ๊ย
โอ้อา
เออเอาสิเออเอาสิ
นะครับคือหน้าใหญ่ใจโตอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
นะครับไม่รู้ขับรถสปอร์ตเลยหรือเปล่านะแต่ว่า
โอ้ย
พูดประเด็นสังคมตลอดเลยอะ
นะครับ
ชัดเลยโอ้ตาย
แต่ว่านั่นคือพื้นดวง
ครับ
แต่ว่าชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยมันเหมือนกับความแรงมันเยอะขึ้นอีกเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าคนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยเหมือนกับเจอกับเพื่อนใหม่ๆเยอะ
อืม
สังคมเนี่ย มีสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เจอกลุ่มใหม่ๆเยอะบางคนเราอาจจะรู้จักดีไม่ดีอะไรแบบนี้แต่ด้วยความที่
ค่ะ อืม
หน้าใหญ่
เรา
เป็นคนสปอร์ตไง
ใจโตไง
เต็มที่อยู่แล้วเนี่ยนะครับให้ไปเนี่ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นปัญหาว่าโอกาสที่จะถูกโกงเนี่ยเกิดขึ้น
อืม อืม
อย่างที่สองนะครับสำหรับราศีเมษเองเนี่ยคือเวลาพูดเรื่องดวงบางทีไปบอกอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจต้องเข้าใจถึงสาเหตุเราจะได้แก้ปัญหากันได้ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ชีวิตเนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่หลายอย่าง
ค่ะ
อืม
นะครับบางคนอาจจะทำงานใหม่ทำธุรกิจใหม่นะครับแล้วก็เป็นราศีที่มีเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นเยอะ
ค่ะ
อืม
นะครับบางทีเนี่ยถ้าหากเราเรียกว่าสมาธิหรือสติไม่ดีพอเนี่ยมันทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ย
อืม
ทำทำไปปุ๊บหลงลืมบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารสัญญาที่ดูแลไม่รอบคอบเนี่ย
อืม
อ่า
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับก็ต้องย้ำว่าต้องระวังให้มากนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วเราต้องไประวังกับใครอะนะครับ
อืมนั่นสิ
อืม
คนแปลกหน้าเลยหรือเปล่านะครับคือบางทีคนใกล้ตัวเนี่ยตัวดีเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เออ
ใครที่เกิดในราศีเมษเนี่ยไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับขอให้เราคิดทบทวนให้รอบคอบก่อน
อืม
นะครับถ้าจะให้ยืมคิดซะเลยว่าให้ไปเลยดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ คือถ้าเงินจำนวนนี้ถ้าคุณไม่ได้คืนน่ะ
อ่า
คุณทำใจได้ก็โอเค
ตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่า
คือให้ยืมคือให้เลย
หายแล้วล่ะ <chuckles>
อ่า
เออ
อ่าให้เลย
คือ
ได้คืนถือเป็นกำไร
เอออย่าไปหวังว่าจะได้คืนให้แล้ว
อืม
อ่า
ก็ให้ไปอย่างนี้อืม
ให้ไปคือเสมอตัวอย่างนี้
ครับผม
ใช่ครับ
ก็แปลว่าราศีเมษเนี่ยร้อนมากเนาะถ้าเกิดว่าทำอะไรก็ควรจะอยู่กับสติเยอะๆนะ
ร้อนมาก ใช่ใช่ครับ
แล้วคราวนี้อาจารย์ราศีไหนที่มีเกณฑ์ที่คิดว่าล้มละลายเลยอ่ะ
โอ
เจ๊ง้เลยอ่ะบงเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆในเรื่องของการล้มละลายนะครับคือบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมือนถึงว่าบางคนที่คิดถึงล้มละลายเนี่ยต้องคิดถึงว่ามีคดีความมี
ครับ
อืม
การ
ฟ้องร้อง
ฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าในเรื่องของขาดทุนก็แล้วกัน
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับหรือว่าหยิบจับอะไรแล้วแหมบางทีซื้อมาแพงขายมาถูกเนี่ย
อ่า
อืม
นะครับถ้ามันเป็นบ่อยๆมันก็เข้าข่ายล้มละลายเหมือนกันนะเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมีสิทธิ์ล้มละลายด้วยเหมือนกันนะครับก็
เจ๊งเจ๊งอยู่นะอ่า ครับ อืม
ค่ะ
คงจะต้องขอเตือนนะครับแหมเป็นราศีที่มาแรงคู่กันในช่วงปลายปลายปีแล้วก็ถึงปีห้าหกเลยนะครับก็คือ
อืม ครับ
ราศีตุลนะครับ
อ่ะอ้าว
อ้าวโดนกันดิเอ้า
อ่า
เนี่ยโดนทั้งคู่เลยเนี่ย
อ่า
เอ
<laughs> โอ้โห
อ
แต่ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ล้มแต่อาจจะยังไม่ละลาย
ละลายน่าจะยาก
ละลายยากนิดนึง
มันดี
อืมไม่รู้
คือที่ที่ต้องกังวลเพราะว่าคือตัวราศีตุลเองเนี่ยนะครับก็อย่างที่ย้ำกันไปว่าเป็นราศีที่มีในเรื่องของเนี่ยดาวเสาร์ดาวราหูอะไรเกิดเกิดขึ้นเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นราศีที่ต้องบอกว่าแรงสุดๆนะครับใน
ครับ เนี่ยโดนเนี่ยโดน
ค่ะ
ปีห้าหกหรือว่าในปีมะเส็ง
อืม
นะครับบางครั้งเนี่ยความแรงเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับเราตัดสินใจอะไรที่มันแบบผิดพลาดได้
โอ้โห
ความกล้าได้กล้าเสียเนี่ยมันก็จะเยอะนะครับคือจากเดิมสมมติว่าอาจจะเคยลงทุนแบบนี้
อืม
ค่ะ
นะพอเจออะไรแรงๆเข้าปุ๊บมือเติบแล้ว
เออ
อืม
ทุ่มไปเต็มที่นั่นแหละครับพอมันขาดทุนหรือว่ามีปัญหาเนี่ยมันก็จะเหมือนเข้าข่ายกับคนที่มีสิทธิ์ที่จะล้มละลายได้
ย่อยยับกันไปได้เลยทีเดียว
ใช่นะครับดังนั้นก็คงต้องย้ำเตือนว่าในกลุ่มของราศีตุลนะจริงๆ
โอ้โห ค่ะ
อืม
ถ้าคุณจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยทำได้นะครับไม่ใช่ว่าอุ๊ยเจออย่างนี้แล้ว
ไม่ไม่โอ๊ยไม่ไม่กล้าทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะเก็บตัว
โอ้
กอดเงินไว้กอดเงินไว้
อย่างอย่างนั้นเนี่ยล้มตั้งแต่คิดแล้วล่ะ
นี
อ่ะเอ่อ
อ่าถูกไหมฮะแต่พอเรารู้ปุ๊บเราก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับดูแลตรวจสอบหรือที่สำคัญเนี่ยคือคนรอบข้างครับคือบางทีเนี่ยมันอาจจะตัวเราอาจจะไม่พอนะบางทีเราอาจจะตัดสินใจเร็วทำอะไรวู่วามไปแต่ถ้าเกิดเรามีคนรอบข้างมาช่วยเตือนสติ
อืม อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนก็ดีหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ราศีตุลจะตัดสินใจอะไรปรึกษาเยอะๆหน่อยนะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันตรงนี้ได้ด้วยครับ
อื ม เจ๊งไปแล้วคราวนี้ใครที่จะมีความรุ่งเรืองเจริญในการเงินบ้าง
เออฮะ โอ้
ในปีหน้านี้ครับราศีอะไร
ถ้า ถ้าคำถามนี้เนี่ยคงต้องเป็นประเด็นเรื่องของโชคเลย
ค่ะ
อ่
เออ
โชคลาภ
า นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะ
ฮะ
จะมีโชคไหม
เออ
อ่านะครับแต่ว่าก็ยังต้องย้ำว่าไอ้คำว่าโชคเนี่ยมันไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงอย่างเดียว
อืม
บางคนเนี่ยพอไปพูดเรื่องโชคก็จะแบบ
อืม
เอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปเสี่ยงโชคเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคำว่าโชคสำหรับดวงเนี่ยมันหมายถึงการที่เราได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝันนะครับฟลุกๆนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของงานเนี่ยบางทีเราอาจจะเคยทำงานติดต่อกับลูกค้ารายนี้อยู่นะครับอาจจะมีลูกค้ารายใหม่ที่ไม่เคยทำธุรกิจด้วยกันมาก่อน
เออมาเข้ามาเลยนี่เออ
มาแบบอุ้ยกระทันหันฟลุกๆเลยอ่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเชิงเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะครับบางเงินบางอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะได้นะครับหนี้สินเก่าๆที่
อ๋อ เงินตกเบิกเงินตกเบิก
หายไปนานอ่าเงินตกเบิกเงิน advance เรียกเรียกให้มันดูเป็น
ภาษาโบราณมาอีกแล้ว
เงินตกเบิก
เงินตกเบิกเงิน advance เงินล่วงหน้าทั้งหลายเลยบางทีมันแบบทำไมไม่ได้สักทีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคำว่าได้มาอย่างฟลุกๆหรือว่าจะมีโชคเนี่ยก็อยู่ในข่ายนี้นะครับก็สำหรับในปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็ต้องยกให้กับคนที่เกิดในราศีธนูนะครับ
ธนู
โอ๊ยแม่ฉัน
จริงเหรอโอ
จริง้แต่แม่ไม่ได้ทำงาน
ยถึงแม้ตุลตุลจะซวยหน่อยแต่ราศีธนูเนี่ยช่วยได้
ก็คือลิตาจะเอาเงินจากการเป็นพิธีกรเนี่ยมอบให้คุณแม่ไง
เออ
แม่ อย่าไปเชื่อ
เออ
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็ก็บอกชาวราศีธนูกันแล้วกันทีนี้มันมีเคล็ดอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าพอเวลาเราได้อะไรมาอย่างฟลุกๆเนี่ยหรือว่าบางทีคำว่าโชคเนี่ย
ครับ อืม
นะครับบางทีมันอาจจะแรงไปนิดนึงบางคนแบบโอ้ได้โชคก้อนโตนะครับแต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นปัญหาในเชิงของได้มาแล้วมีเรื่องเสียเงินอย่างอื่นตามมาทันที
ค่ะ
อืม
สำหรับราศีธนูนะเขาเรียกว่าเหมือนกับทุกขลาภ
ครับ
นะครับคือ
คือได้มาต้องใช้ไป
ใช้ไปนะครับก็อยากจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญแล้วกันนะครับเพราะ
อืม
อืม
ว่าใครที่เกิดในราศีธนูแล้วปรากฏว่าโอ้ในปีห้าหกเนี่ยเป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆนะโอ้เงินทองนี่มัน
อืม
ไหลมาเทมา
หา หาง่ายหาคล่องมากนะครับ เฮ้ยแล้วแต่อยากให้เงินมันอยู่กับเรานานๆทำยังไงนะครับได้มาแล้วเนี่ยต้องรีบนะฮะไป
เออ
ค่ะ
ทำบุญเลยนะครับแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคไปทำบุญนะครับอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะ
ครับ
อืม
บางคนตั้งใจตั้งแต่มกราแล้วนะครับ
ค่ะ
ซัดไปถึงตุลายังไม่ทำเลย
โอ้
โอ้โห
โหซัดยาว
ดังนั้นเนี่ย
ผัดจริงๆอ่ะ
ได้ปุ๊บรีบทันทีนะครับด้วยความตั้งใจแล้วก็มั่นใจว่าการทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันช่วยให้โชคเนี่ยอยู่กับเราได้นานมากขึ้นแล้วก็ไม่กลายเป็นทุกขลาภตามมา
ฮะ อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วราศีไหนคะที่ไม่ควรเล่นการพนันนะคะ
โอ้โหจริงๆก็ต้องบอกว่าก็ทุกราศี <laughs> แต่เตือนนิดนึงเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่า มันจะมีราศีที่ชอบเสี่ยงเนี่ยนะครับ
อืมชอบเสี่ยงโชค
ราศีคุณแม่เราเนี่ยราศีธนู
นี่ไงหามาได้ปุ๊บ
แม่
อ่า
เสี่ยงเลยหามาได้ปุ๊บเสี่ยงเลยไง
อ่าโดยเป็นเป็นพื้นฐานเขาเป็น
อืม
ค่ะ
คนที่แบบกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ไม่ไม่ได้เป็นราศีที่ชอบเสี่ยงแต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นราศีที่ได้เงินจากการเสี่ยงนะ
อ๋อ
คือ
อืม
แต่ชอบล่ะชอบเสี่ยงล่ะ
ต้องฟัง <laughs> ชอบชอบชอบเสี่ยงแต่จริงๆทุกราศีนะครับผมว่าในเรื่องของการพนันมันไม่ทำให้ใครร่ำรวยนะผม
พื้นฐานนิสัยอะไรอย่างนี้ ค่ะ
อืม
ว่ามีเงินมีทองเก็บออมเอาไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อืม อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าหวยไม่เคยทำให้ใครรวย
อ่าถ้าแทงผิดนะฮะ
ครับ
นะคะก็แทงถูก <laughs>
<laughs>
อยากทราบอีกอย่างหนึ่งอะค่ะว่าราศีไหนที่เออจะโดนภาษีเก็บย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีไหมคะ
เออ
เอ๊ะนี่พูดถึงดาราคนไหนหรือเปล่า
เอ้ยเปล่าอาจารย์ไม่ได้พูดถึง
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อ
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าไอ้เรื่องภาษีย้อนหลังเนี่ยเวลาดูในดวงนะเขามองถึงว่าเป็นเป็นราศีที่จะต้องมีเกณฑ์เสียเงินกับปัญหาในอดีต
ครับ
อื
อ่า
อ๋อ
ม
คือบางทีภาษีย้อนหลังก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นใน
อ่า
ในอดีต
อดีตนะครับหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาอื่นๆก็ได้
ใช่ อ๋อ
นะครับอาจจะเคยมีปัญหาในครอบครัวปัญหาญาติพี่น้องหรือปัญหาในเชิงธุรกิจ
ต้องมาใช้หนี้สินแทนเขาอย่างนี้ก็ได้อ๋อ
อ่าอะไรประมาณแบบนี้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าข่ายในเชิงของการไปค้ำประกันให้กับผู้อื่น
อืม
นะครับมันก็เป็นปัญหาในอดีตเหมือนกันเรา
อืม
ค่ะ
เซ็นให้เขาไปแล้วไปปีสองปีปรากฏว่าอ้าวเจ้าตัวเลิกผ่อนซะแล้ว
เออ
ตามมานี่ละ
ตามก็มาถึงที่ที่ตัวเรานะ
ลายเซ็นเรายังอยู่ไงอืม
อืม
ครับอันนั้นก็ต้องย้ำเตือนนะครับว่าราศีที่เรียกว่าเรื่องเงินในอดีตจะตามมาหลอกหลอนชีวิตของเราในปีห้าหกเนี่ย
หลอกหลอน
นะครับก็คือคนที่เกิดในราศีกัน อ๋อ
<laughs> บ้านฉันไม่มีคนราศีกัน
นะครับ
ราศีกันนะ
นะครับ
ค่ะ
ราศีกันก็เป็นราศีที่จะต้องระมัดระวัง
อืม แล้วนอกจากราศีที่พูดถึงเนี่ยครับอาจารย์ราศีที่ผ่านมาเนี่ยราศีอื่นๆมีข้อไหนต้องระวังอีกไหมอาจารย์ฮะ
บางทีการเสียสตางค์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสียในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือช้อปปิ้งอย่างเดียวคือบางคนคิดถึงเรื่องเสียเงินเนี่ยคิดแต่เรื่องต้องช้อปปิ้งอะไร
อ่า ใช้ไปใช้ไป
ใช่เออ
อะไรแบบนี้นะครับ
เออ
เสียเงินบางคนเนี่ยไปเสียในเชิงสุขภาพก็มี
ค่ะ
ราศีเมษราศีตุลเนี่ยก็จะเป็นราศีที่เหมือนกับบางทีเรื่องร่างกายเนี่ยนะครับชีวิตมันทำงานทำอะไรแปลกๆใหม่ๆผจญภัยเยอะมาก
อืม
ค่ะ
นะครับโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยแต่ว่าการเสียเงินกับสุขภาพเนี่ยไม่ได้ห้ามเสียนะฮะ
เออควรจะเสียละอะ
ควรจะเสียดังนั้นเนี่ย
แต่ต้องแต่ต้อง save ไว้เนาะต้อง save ไว้ไงอืม
ต้อง save ไว้นะดังนั้นเนี่ยการที่เรารู้ล่วงหน้าว่ารายจ่ายมันเยอะมากนะครับดังนั้นรายจ่ายแรกที่เราอาจจะต้องกันไว้ก่อนเพื่อ
ค่ะ สุขภาพของเรา
ดูแลตัวเรานะครับเราดูแลตัวเราไม่รอดจะดูแลคนอื่นเขาได้ยังไงนะครับหรือว่าบางราศีนะครับที่อาจจะมีโชคในปีหน้านะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับแต่อาจจะไม่ได้ตลอดทั้งปีนะครับอย่างเช่นพวกราศีพิจิกนะครับอ่า
อืม
อืม
พิจิกนี่ก็ถือว่าเป็นราศีที่ในช่วง ประมาณครึ่งปีแรกนะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่หาเงินได้ดีหาเงินได้คล่องมีรายได้มีเงินพิเศษเข้ามาหลายอย่าง
ค่ะ
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์นี่ก็เป็นราศีที่จังหวะโชคลาภเนี่ยอาจจะต้องสักกลางปีไปแล้ว
อืม
ค่ะ
อ๋อ
นะเป็นราศีที่มีโอกาสได้ออกรถยนต์คันใหม่เยอะด้วย
โอ้
โอ้
ย
นะครับได้ซื้ออะไรใหม่ๆ
ย
ได้ลุ้นล่ะ
นะ อ่าก็ลองดูกันแล้วกันนะให้ให้มันอย่าเกิน
ค่ะ อย่าเกิน limit
กำลังอ่าอย่าเกินความพอดีในชีวิตกันแล้วกันครับ
แล้วอย่างวิธีการแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ปีหน้ารู้สึกว่าจะต้องมีเรื่องที่ต้องระวัง
อืม
สิ่งที่ต้องแก้ไขทำยังไงได้บ้างคะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าในในเรื่องราวที่เราพูดกันตอนนี้นะมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับหลายคนนะครับที่ผมเจอเนี่ยพอเราทักเรื่องดวงปุ๊บเนี่ยเครียด นะครับร้องไห้เสียใจตีโพยตีพาย
ใช่
เออ
นะครับ
อืม
มีหลายคนเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเรียกว่าพยากรณ์เนี่ยนะครับมันพยากรณ์เพื่อให้เราเตรียมตัวเมื่อเรารู้ปุ๊บเนี่ยเรารู้เพื่อที่จะเตรียมตัวแล้วก็ป้องกันและที่สำคัญนะฮะเรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับมันเป็นเรื่องอนาคตมันยังไม่เกิด
อืม
อืม
แต่สิ่งที่มันกำลังเกิดอยู่คือปัจจุบันนะฮะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากคุณผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วนะครับการที่เราดูแลปัจจุบันของเราให้ดีจริงๆนะครับ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับรับรองว่าอนาคตที่ตามมาเนี่ยดีแน่นอนครับ
และนั่นคือเรื่องของการเงินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ใครที่มีคำถามอยากจะถามอาจารย์ช้างสามารถส่งมาได้ใน Passion to Proud Fanpage ของเราครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลามากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นไง
อุ้ยผู้ชาย
นี่จดเลยนะจดเลย
ผู้ชายราศีสิงห์นี่ที่เขาบอกว่าจะมีลาภใช่ไหมคนนี้
จดเลยป่ะ เออ
ใช่
เกาะไว้เลยนะ
แขนเลยนะเกาะแขนเลยนะ
รอออกรถคันใหม่ออกรถคันใหม่
ราศีสิงห์ระวังถูกคนไปเข้าสิงนะฮะต้องระวังนะ
รู้สึกว่าจะโดนเกาะมากกว่าครับผม
เรื่องราวของคืนนี้ค่ะสนุกขนาดไหนสัปดาห์หน้าสนุกเหมือนเดิมแน่นอนค่ะพบกันใหม่ศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปัญหาทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากมนุษย์ แล้วมนุษย์เท่านั้นจะเป็นผู้ที่แก้ไข เรามีความเชื่อมั่นว่าเราจะแก้ไขได้เนี่ยมันต้องได้ขึ้นอยู่กับว่าเวลานี่จะยาวหรือจะสั้นเท่านั้นเอง
เบื้องหน้าเนี่ยผมกับคุณหนุ่มใช่ไหมครับแต่เบื้องหลังเนี่ยเราก็ยังมีทีมงานอีกร้อยกว่าชีวิต
ครับ อืม
นะครับผมถือว่าทุกคนทีมงานของเราเนี่ยเป็นพี่น้องกันหมดเลย
ครับ
ตอนนั้นน้ำมันบ้านเราเหลือลิตรละสิบแปดบาทมั้งครับ
ฮะ
ช่วงนั้นยอดขายของ Energy Reform เนี่ย ตกลงฮวบฮาบเลย สามัคคีกันนะมีการ
ครับ
อาจจะทะเลาะกันบ้างในห้องประชุม <laughs> ทุบโต๊ะเปี้ยงป้างถูกไหมฮะเปี้ยงกระดาษตอนที่ผมเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ย คนที่อยู่ในตลาดก่อนผมนะครับ
ฮะ
รุ่นคุณพ่อเลยนะฮะตอนนั้นโอ้โหผมจำได้ผมกับคุณหนุ่มนี่แบกหม้อต้มแก๊สไปเดินตากแดดร้อนๆ
ฮะ
แถว
ลุยเองเลยเหรอฮะ
เชียงกงไปขายอาซ่ออาเฮียครับตอนนั้นไม่มีคนซื้อเลยนะครับ